โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับกิจกรรมนะครับครบรอบ5ปี Free Fire ก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่สำคัญมีชุดนะครับมีชุดแฮชแท็กออนไลน์หลุดมาด้วยรับฟรีแน่นอน 100% ยกเซิร์ฟนะครับได้ฟรีๆถาวรเลยนะครับข่าวดีสำหรับหลายๆคนที่กำลังรออยู่ตอนนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเป็นกิจกรรมอะไรยังไงก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วนกิจกรรมทุกอย่างทุกรูปแบบเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองว่ารับยังไงนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดู ในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับเป็นกงล้อลดราคานั่นเองนะครับ Lucky Wheel นะครับกิจกรรมตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะมีลด 90% 85 75 65 60 55 แล้วก็ 50 แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็จะเป็น ราคา1เพชรทั้งร้านนั่นเองนะครับแล้วก็ refresh ได้3รอบปะ refresh ฟรีได้3รอบแล้วจากนั้นก็คือ refresh ครั้งละ10เพชรนั่นเอง นะครับผมนะก็คือเนี่ยตอนนี้พี่หมุนได้ 90% ใช่ไหมพี่ต้องซื้อของในราคาฝั่งนี้ก่อนนะพอซื้อเสร็จเนี่ยก็จะกลับมาหมุนได้อีกรอบนึงนะครับมันก็จะตัด 90% ออกนั่นเองครับแล้วก็ใครได้1เพชรไปแล้วเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับพี่อยากดูแบบน้องๆคนไหนว่าดวงดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้ส่วนของรางวัลทั้งหมดเนี่ยก็จะมีหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นี่ กางเกงไดโนชุดไดโนนั่นเองนะครับไดโนเสาร์อย่างเท่นะครับนี่พี่ก็มีเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับใครอยากได้รีบมาจัดกันเลยนะครับมีหัวนี้ด้วยนี่เป็นไง เท่จัดจัดเท่จัดจัดนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็มีหลากหลายกิจกรรมเลย นะครับอีกกิจกรรมหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตู้สุ่ม 8 ทีนะครับการันตีไอเทมนั่นเองนะครับก็จะเป็น ท่าเปิดตัวนะครับนี่เป็นท่าเปิดตัวตอนนี้มาแล้วนะครับท่าเปิดตัวขี่เมฆกันเองนะครับแล้วก็จะมี skin ปืน XM8 Evo นะครับนี่ใครที่ยังไม่ได้มาจัดนี่รีบเลยเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนอีก5วันเท่านั้น นะครับผมเนี่ยมันลดราคาด้วยประเด็นน่ะดูดิ ลดราคาด้วยทุกตู้เลยดูดิตู้นี้ก็ลดเฮ้ย ลดสุดๆนี่อันนี้ก็ลด โอ้โหรีบๆมาจัดกันเลยนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรม ลดราคานะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม top up นะครับเติมครบ399เพื่อจะได้รับท่าทางตัวนี้ <laughs> นี่ โคตรปั่นนะท่าทางโคตรปั่นเลยนะครับสำหรับท่าทางนี้นะครับผมเนี่ย นะครับแล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะมีนี่ ลดยกคลังพลังนะครับ ไอ้ยศ <laughs> อ่านไม่ทันเดี๋ยวแป๊บนึง ลดยกคลังนะครับผม พลังพัง ขายขำไปแล้วพี่ขายขำไปแล้วเอาง่ายๆคือ ลดยกร้านค้านั่นแหละนะครับส่งท้ายเดือนนะครับนี่ลด 50% ในกิจกรรมที่ร่วมรายการนั่นเองนะครับนี่เต็มเลยนะครับนี่ตามรายการตามนี้เลยนะครับที่ลดราคานั่นเองนะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรละแล้วก็มีนี้ด้วยวันเดียวเท่านั้นนะครับนี่เฮ้ย ลดราคาเหลือ5เพชรเฮ้ยถูกเกินนะครับถูกเกินสกาเมกาโลดอนนะครับสกาฉลามแล้วใครที่มาจัดเนี่ยรีบมาจัดเลยนะครับแล้วก็จะมีกล่องตัวนี้ชุดจราชนนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วน pre-order สิทธิ์ขั้นสูงตอนนี้ก็หลุดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ใครอยากจัด pre-order สิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยรีบมาจัดเลยบอกเลยว่า ซีซั่นหน้าเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่แล้วมีท่าทางด้วย นะท่าทางโคตรเท่เลยนะครับ <laughs> ท่าทางเหมือนแบบท่าทางอกหักแล้วก็แบบ ไปล้มลงพื้นอะไรเงี้ย <laughs> โคตรเท่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้มาจัดก็สามารถจัดได้นะครับ 1,000 เพชรเท่านั้นครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ5ปี Free Fire อยู่ตรงไหน
เว็บขั้นเทพ เว็บเติมเกมที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีบริการขายดีเกม มีบริการขายบัตรเติมเกม Free Fire RoV และเกมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย และยังมีขาย item code เกมนะครับ เว็บนี้สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% ลิงก์เว็บอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม
นะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับตอนนี้อัปเดตนะครับนี่ปฏิทินของฟรีมาแล้วจะเริ่มวันที่1เดือนหน้าเลยที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับย้ำว่าวันที่1เลยนะครับนี่1สิงหาคมนะครับโอ้โหนี่มีกิจกรรม login นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรม ล็อกเล่นเปรางวัลก็จะมีเสื้อ Attack All Round นะครับแล้วก็จะมีลาย paint หน้าในวันที่13นะครับมีล่มมีโอ้โห skin คู่หูมีเพิร์กชิตันด้วยวันที่20สิงหาคมวันเดียวเท่านั้น นะครับเรามีบัตรสร้างห้องด้วยโอ้โห มี skin ปืนถาวร ice wall โอ้โหเยอะจ้า ดูของฟรีดิอะไรจะขนาดนั้นเนี่ยดูไอมี ice wall ด้วยโอ้โหเอาจัด มี skin ปืนถาวร เฮ้ยตัวละครฟรีแน่ๆ ตัวละครใหม่นี่เนี่ย ตัวละครจัสตินบีเบอร์อ่ะนี่จำ skill ได้เนี่ยอย่าบอกนะตัวละครแจกฟรีอ่ะเนี่ยใช่เลยป่ะ ใช่เลยป่ะใช่เลยป่ะ มาเดามาคอมเมนต์กันหน่อยเร็วโหแล้วมี skin รถแจกฟรีด้วย skin รถใหม่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่มารีวิวในคลิปหลังแล้วกัน skin รถคันนี้บอกเลยว่าโคตรเท่หลุดมาใน IG ก่อนหน้านี้แล้วนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมพี่เคยรีวิวลงในTikTok แล้วสามารถไปดูใน TikTok พี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมมีกระทะมีโอ้โหเยอะจัด มี skin มีดโอ้โหฟรีซะด้วยเนี่ยแล้วก็เพชรตามเพื่อนกลับมานะครับนี่เลยนะครับเพชรตามเพื่อนกลับมาอีกแล้วโอ้โห มาบ่อยเกิน <laughs> แต่ไม่เคยได้สักทีนะครับผม แล้วก็สำหรับของฟรีเนี่ยตอนนี้ก็มีบางอันนะครับที่หลุดมาในส่วนปฏิทินรับของฟรีเห็นไหมแบบเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันยังเล่นไม่ได้นะกิจกรรมยังไม่เริ่มนั่นเองนะครับจะเริ่มในวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 6นะครับเสื้อจะมาวันที่ 6 นั่นเองนะครับนี่เป็นเสื้อตัวนี้นี่ Attack All Round นะครับข้างหลังเขียนว่า Champion Attack All Round นั่นเองนะครับโอ้ยอย่างสวยเลยนะครับดูดิ นะครับอย่างสวยอย่างสวยเลยนะครับแล้วก็จะมี รูปปั้นมีตั๋วนะครับมี skin ล่มนะครับผมก็จะประมาณนี้แหละสำหรับของฟรีคร่าวๆนะแต่ว่าหลักๆเนี่ยบอกเลยว่าของฟรีแจกเยอะมาก นะไม่ว่าจะเป็น skin ปืนถาวร ice wall นะครับตัวละครด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเนี่ยเขาเขียนว่าตัวละครใหม่แต่ว่ามันอยู่ในแบนเนอร์ของฟรีไงประเด็นน่ะ มันอยู่ในแบนเนอร์ของฟรีแล้วเริ่มมาที่5ด้วยไง ที่จะถึงเนี่ย โอ้โหโคตรสุด แล้วข้างบนเขาเขียนบอกเลยว่ากิจกรรมฉลอง5 ปีครับของฟรียกเซิร์ฟซะด้วยน่าจะฟรีทั้งหมดนี้นะให้พี่เดานะครับให้พี่เดานะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมครบรอบ5ปีแจกของฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมมาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้แหละสำหรับเสื้อนะครับผมเสื้อแล้วก็ของฟรีอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับส่วนใครที่อยากได้เพชร Free Fire นะครับสามารถไปดูไลฟ์สดนะครับพี่แจกเพชรสายไฮไลท์นะครับเชิงตึงอะไรต่างๆแจกเพชรใน stream TikTok ด้วยนะครับ TikTok พี่เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับไว้เจอกันใน TikTok ครับผมสวัสดี ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผมกับคำว่าสวัสดีครับ